ดื้อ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 ไหนคือ JOD'S FAIR ล่ะ
ไม่มีรถอย่างนี้ด้วย อาหาร
ดื้อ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  เข้ามาจากทางนั้น ทางออกสองแล้วก็เดินเข้ามา
ขับเดิน ดีอ่ะ
แม่ ก็นี่ไงแพลก็ขับมาอย่างเงี้ย ฮะ เรากำลังจะพาแม่ไป JOD'S FAIR นะคะ เจอยังมาอุ้ยอุ้ย มาได้กินอะไรไหนมาได้กินอะไรบ้างอ่ะ นี่ถึงแล้วทุกคน ใช่แล้ว แต่ยังไม่เปิดเปิดแค่นี้
รีวิว JOD'S FAIR ก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังมาใหม่วันนี้มาเกอร์บ้า
See you the peanut ทำอะไร แม่
ไอติมที่เราอยากกิน
เออใช่นะ แม่อย่างเงี้ย ไอติมที่เพลที่แม่บอกแม่จะเลีย
นั่นน่ะนั่นน่ะร้านนั้นน่ะที่มีน้ำผึ้งโยเกิร์ต
ใช่
นั่นน่ะใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้มาเกอร์เพราะเขาเปิดห้าโมงเย็น
มานี่ มานี่ โอ้ไปไม่เป็นไรเนาะ ไม่ประมาณ สนุกไหม
สนุกมากเลย สนุกมากเลยอ่ะได้กินของอร่อยด้วย
พอละ